ครับวันนี้นะครับพบกันเช่นเคยนะครับกับศาสตร์ของการพยากรณ์นะครับ อันนี้เป็นศาสตร์เฉพาะกลุ่มนะครับ ก็คือลักษณะการพยากรณ์นะครับ จริงๆแล้วศาสตร์นี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเป็นร้อยๆปี ศาสตร์นี้ก็เรียกว่าหัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์นะครับ หัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์นะครับ ถ้าเทียบกับเรื่องของโหราศาสตร์จะต่างกัน โหราศาสตร์ก็จะว่าด้วยเรื่องของดวงดาวนะครับจักรราศี การดูดวงดาวต่างๆนะครับ การดูฤกษ์ยามนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโหราศาสตร์นะครับ หรือถ้าใกล้ๆตัวนิดนึงเขาเรียกว่าการดูกราฟชีวิต ก็จะดูเรื่องของวันเดือนปีเกิดเนี่ยแหละนะครับพอดเป็นกราฟชีวิต อันนี้ก็จะถือว่ามีความแม่นยำนะครับ อีกศาสตร์หนึ่ง ทีนี้ในส่วนของ ลักษณะการพยากรณ์ในส่วนของสัญลักษณ์นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับที่ลายมือหรือหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์เนี่ยแหละ สัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับตรีศูลที่เกิดขึ้นใต้นิ้วนาง หรือเนินอาทิตย์นะครับ ลักษณะนี้ ก็จะว่าด้วยเรื่องของ สัญลักษณ์แห่งเศรษฐีนะครับ หรือสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย สัญลักษณ์แห่งอำนาจ วาสนาบารมีนะครับ ใครมีก็จะถือว่าดี เอาง่ายๆก็คือลักษณะ ที่ดีนะครับ ก็จะเป็นตรีศูลนี่แหละที่เกิดขึ้นที่จุดไหนถือว่าดีจุดนั้นนะครับ วันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างมา สัก 4 เนินแล้วกันนะครับ เนินแรกก็จะเป็นเนินที่อยู่ใต้นิ้วชี้ เนินนี้เนินพฤหัส ว่าด้วยเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีนะครับ หรือ ลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าสัญลักษณ์นี้ไปเกิดขึ้นที่นะครับใต้นิ้วชี้นะครับ ตรีศูลก็จะว่าด้วยเรื่องของอำนาจวาสนาบารมี เป็นคนที่สามารถปกครองคนได้ดีนะครับ เรื่องของอำนาจเด่นนะครับ 2 ก็คือถ้าสัญลักษณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่ใต้นิ้วกลาง นิ้วกลางก็คือเนินเสานั่นเองนะครับ ก็จะว่าด้วยเรื่องของ การงานการเงินโดดเด่นนะครับ การงานก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งต่างๆเนี่ย 3 สัญลักษณ์ตรีศูลที่เกิดขึ้นที่เนินอาทิตย์นะครับ ก็จะว่าด้วยเรื่องของเศรษฐีเนี่ยนะครับ เอาง่ายๆก็คือมีอำนาจด้วยนะครับ ข้อที่4นะครับ เนินที่4ก็คือใต้นิ้วก้อยนะครับ บริเวณนี้ก็คือเนินพุธ ถ้าสมมุติว่าตรีศูลตรงนี้เกิดขึ้นที่เนินพุธ ก็จะว่าด้วยเรื่องของ อำนาจนี่แหละนะครับ เรื่องของการเจรจาพาทีนะครับ หรือการทำธุรกิจต่างๆนี่แหละ ถือว่าดี อันนี้ก็ยกตัวอย่างมา 4 เนินนะครับ ถ้าสัญลักษณ์ตรีศูลไปเกิดขึ้นที่ตรงนั้นนะครับ ทีนี้ นะครับ ตามการพยากรณ์ในทุกคลิปนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาดูเส้นหลักในลายมือ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจ ลักษณะเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ ถ้าดี จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ก็จะโดดเด่นทั้งหมดก็จะส่งผลให้สัญลักษณ์ตรีศูลตรงเนินอาทิตย์นี่โดดเด่นนะครับ สำเร็จตามที่ นะครับ แจ้งไปข้างต้นนะครับ เมื่อกี้ ทีนี้มาดูเส้นแรกก่อน เส้นชีวิต จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านลงมา เส้นนี้ก็เรียกว่าเส้นชีวิต เส้นชีวิตที่ดีจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ทีนี้ถ้าเส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับ ก็จะขอยกตัวอย่างมาสัก3ตัวอย่าง ตัวอย่างแรกเส้นชีวิตที่มีเส้นตัดแบบนี้ เส้นชีวิตที่มีเส้นตัดขวาง อันนี้ว่าด้วยเรื่องของอุปสรรค ทีนี้ไล่ยังไงเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของเส้นชีวิตจนถึงสิ้นสุด 70 ครึ่งหนึ่งก็คือ 35 ทีนี้ก็มาดูว่าตัดช่วงไหน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นชีวิตนะครับที่มีอุปสรรค 2 ก็คือ ลักษณะของเส้นชีวิตที่เป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะที่ลายมือเนี่ยแหละนะครับ เกาะที่ลายมือที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ เกาะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา โรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตนะครับ โรคนิ่วโรคอะไรทั้งหมดนี่แหละ โรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้อง หรือลักษณะที่ไม่ดีอันดับ3ก็คือเส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็ขาด คือเส้นไม่ต่อกันเอาง่ายๆนะครับ เส้นชีวิตที่ไม่ต่อกัน หรือเหลื่อมๆกันนะครับ ลักษณะนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มีอุปสรรค นะครับ กับชีวิตเนี่ยแหละนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ ให้ระมัดระวังนะครับ นอกจากใครจะมีเส้นค้ำ เส้นค้ำก็คือมีเส้นลักษณะนี้แหละ ที่อยู่ข้างๆเส้นชีวิต อันนี้ก็เรียกว่าเส้นค้ำก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ กับบุคคลผู้นั้น อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเส้นชีวิตนะครับ ทีนี้เส้นที่2 เส้นสมองมาดูนะครับ อยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา เส้นสมองที่ดีนะครับ เหมือนกันนะครับ จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะ ทีนี้เส้นสมองที่ยาวแสดงว่า ความคิดความอ่านปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีนะครับ อันนี้ก็คือเส้นที่2ก็คือเส้นสมอง ในส่วนของเส้นหลักเส้นที่3อยู่ใต้นิ้วก้อย ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ปลายเส้นใจที่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัส ลักษณะนี้หรือใต้นิ้วชี้เนี่ยถือว่าดีโดดเด่น โดดเด่นแบบไหนนะครับ ก็จะถือว่าบุคคลผู้นั้นนะครับ มีโอกาสที่จะ เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ลักษณะนี้สามารถที่จะชี้นิ้วสั่งงานได้ ทีนี้มาดูสัญลักษณ์ตรีศูลที่เกิดขึ้นที่เนินอาทิตย์นะครับ ตามลูกศรนะครับ ตามปากกาที่ชี้นะครับ ก็บอกว่าสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์แห่งเศรษฐี เป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อที่1เขาบอกว่าจะมีแต่ความโชคดีนะครับ ได้รับมรดก นะครับ จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยแหละ 2ก็คือถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับ หรือเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเรื่องของลอตเตอรี่เนี่ย ถูกหวยนะครับ รวยเบอร์นะครับ 3ก็เรียกว่าทำมาค้าขึ้นนะครับ ค้าขายดีมีกำไร นะครับ ข้อที่4ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของดวงดี โชคดีนะครับ มีความ มั่นคง มีความร่ำรวยนะครับ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์เศรษฐี 2นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย เพราะว่า เขาบอกว่านะครับ สัญลักษณ์นี้เป็นตรีศูลก็คือเป็นอาวุธประจำกายของพระศิวะ เทพเจ้าฮินดู ซึ่งขึ้นตรงจุดไหนตำแหน่งไหนถือว่าเจ้าของลายมือได้รับผล ทวีคูณนะครับ ได้รับผลดีนะครับ เกี่ยวกับความร่ำรวยนี่แหละ 3นะครับ ก็เรียกว่าสัญลักษณ์แห่งอำนาจ นะครับ ก็จะว่าด้วยเรื่องของความสมบูรณ์พูนผล นะครับ ความร่ำรวย ความมั่งคั่งนี่แหละ ถือว่าดีนะครับ ลักษณะ ลายมือลายเส้นแบบนี้ นะครับ ลองเช็คลายมือท่านดูนะครับ ว่ามีลักษณะนี้หรือเปล่า ถ้ามีถือว่าดีนะครับ เป็นมงคล คลิปนี้สวัสดีครับ